พาทุกท่านไปชมนะครับ พาทุกท่านไปดูนะครับ ผลิตภัณฑ์กระชาย <laughs> ตั้งแต่ เรียกว่าถอนดึงต้นกระชายขึ้นมานะครับนำมาล้างนำมาคัด นะครับ เกรดหนึ่งสองสาม ขายไม่ทันนะครับ ผลิตไม่ทัน นะครับ แม่ค้า ตลาดต่างๆ ตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดนัด ก็แวะมาอุดหนุนมาซื้อกันเพราะว่าที่นี่สะอาดแล้วก็ปลอดสารพิษ แล้วก็ขายไม่แพงนะครับ
ซื้อไปขายต่อไง
ซื้อไปขายต่อนะครับ ครั้งหนึ่งสิบโลยี่สิบโลสามสิบกิโลครับ นี่เลยกระชาย แล้วก็มีหลากหลายพันธุ์ด้วยนะ อันนี้พันธุ์จากไหน
อันนี้พันกระชายแบบแบบพันธุ์แบบบ้านที่แม่
อ๋อแบบบ้านๆอันนี้อันนี้พันธุ์แบบหัวใหญ่ๆ
ไข่ใหญ่ๆไข่กระชาย
อุ้ยนี่หอมมากเลยนะ
อันนี้เอาไปหั่นใส่พวกทำกับข้าวผัดพริกผัดอะไรเนี่ย
โอ้ยมีประโยชน์อ่ะ
คั่วกลิ้งอะไรเนี่ย ไขมัน
ตอนนี้ตะไคร้ใบมะกรูดกระชายนี่โอ้โห
แต่กระชายบ้านมันจะหอมหอมกว่าแต่กระชายบ้านเขาจะเอา
มีประโยชน์มีประโยชน์ อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่หัวกระชายเอาไปใส่ใน
นี่หัวกระชาย
หัวกระชายจะมีรสชาติหอมมากเอาทำเครื่องแกง
อ่าหัวกระชายก็คือหัวหัวมันเลยนะทำเครื่องแกง
ใส่เครื่องแกง
อ่านี่ครับ
เครื่องแกงจะมีรสชาติหอม
ที่ที่แม่ทำอยู่นี่ก็คือล้าง
อันนั้นพันพันบ้านจะหอมกว่าพัน
อันนี้พันธุ์บ้านๆนะครับ หอมกว่านะครับ
หอมกว่าแต่แค่หัว
หัวเล็กๆแต่ว่าหอมกว่า
หอม
ดีกว่าว่างั้น ราคาเท่ากันปะ
เจ็ดสิบบาทก็มาที่บ้าน
อ่าเจ็ดสิบบาท
ว่าไปขายก็จ้างกำไรหน่อย
ส่งราคาเจ็ดสิบบาทกันเอง มาถึงบ้านเลย
ส่งไงส่ง
ส่งขายส่ง
สองร้อยมั้ง
รอบๆบ้านเราเนี่ยมีนับร้อยกิโลอ่ะ
เขาพูดถึงกรุงเทพหรอ
โอ้ตักเออ
โอ้ถ้ากรุงเทพก็หลายหลายตังอ่ะ
สองร้อยโลสองร้อยกรุงเทพอ่ะ
เราเคยซื้อตอนมันดังๆเกือบสองร้อยนะ
อืม
เราซื้อตรงนครปฐมนะ
ใช่
นี่นี่นะครับ ประสบการณ์ตรงเลยนะ
สองร้อย
อุ้ย
ในกรุงเทพโลสองร้อย
นี่เมื่อเช้าแม่ก็ถอนตรงนี้ไปนะนี่ผมพาไปดู นี่ครับ
แค่สอนหน่อยเดียวได้ตั้งเยอะ
นี่ถอนไปหน่อยเดียวได้หลายสิบกิโลนี่ครับ แล้วก็คือพรุ่งนี้เขาก็มารับกระชายไป จากสวนเลย จากบ้านเราเลยเราไม่ต้องออกไปไหน ทำให้เขาอย่างดีเลยนะครับสะอาดสะอาดติดใจว่างั้นเถอะ แล้วเราก็ส่วนหนึ่งเราพาไปกินกรุงเทพนะ
อันนี้เอา
นี่เราไปกรุงเทพครับ
อันนี้เอาไปหั่นทำผัดกับข้าวใส่ผัดพริกไปอร่อย
อ่า ผัดพริก แต่ทุกอย่างอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นหัว
ทำน้ำกระชายก็ยังทำนะ
ได้อร่อย
เออนี่ แม่บ้านสมองไวผมนี่ ทำกระชายน้ำกระชายนี่ไม่ได้ทำกินคนเดียวนะ แจกทั้งคอนโดอ่ะ แจกหมดใครเจอก็ขวดสองขวดเอาไปกินครับ นี่เลย นี่หัวกระชายนะครับ มาดูเลยเนี่ย พามาดูนะครับว่าเขาทำยังไงเนี่ยหัวกระชายนะครับ ใครผ่านมาแถวนี้นะครับ ชุมพรลองแวะมาดูนะ นี่สะอาดปลอดสารพิษ นี่แช่ไว้หนึ่งน้ำ อันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งเด็ดมาใช่ไหม
นี่ของเก่า
อันนี้ อ๋อ
แช่น้ำให้มัน
แต่มันใช้ได้นะ
นี่แช่ไว้
แช่ให้มัน
ที่แม่เขาตัดตัดอยู่เนี่ย
มันสดชื่นหน่อย
เออแม่หอมมากเลยนะ
ไอ้นี่หอมกว่านู้นไอ้
หอมกว่า
เออ
นู้นมันหอมน้อยกว่า
หอมหอมต่างกันเลยนะ
หอมมากเลยใช้บ้านอ่ะ
โอ้โห มันเป็นยานะกระชายเนี่ยใช่ป่ะ
นี่ก็เอาทำยาส่วนใหญ่ก็อันนี้
เออ
ก็มี
กำลังเตะอยู่ในตุ้ง
กำลังอ่ะแต่ว่าแช่น้ำถุงมากก็ทำยา
กินไม่ได้
กระชายดำที่สวนเราก็มี
มีแต่ทำยา
โอ้ยนี่ไอ้ไอ้ขนุนนี่หอมมากเลยนะ
ต้องให้ หอมจริงแต่ต้องให้แบบถึงจะโอเคที่มันจะหอมผ่า
อืมอืม
ให้ ผิวมัน
นี่ครับ กิจกรรม ที่ได้เงินได้ทองกันก็คือนี่ฮะกระชาย แล้วก็เราก็ขายไม่แพงนะครับพามาชมนะครับ ผมเองก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน เคยแต่เห็นว่าแม่แพ็คใส่ถุงแล้วนะ
อืม
เออทำอย่างเงี้ยไม่เคยเห็น
มันจะแพ็คถุง
โอเคครับฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับฝนเริ่มไปแล้วครับ โชคดีแล้วครับเสื้อผ้าแห้งแน่นอนวันนี้ <laughs> อ่ะพามาชมกันครับกระชายมีประโยชน์ กระชายมีประโยชน์สุดๆครับ